อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ในห่วงช่วงเวลาแดดร่มลมตกของวันอาทิตย์วันนี้ก็จะขอนำเรียน นำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาชมมาทัศนศึกษาวัตถุมงคลทิพย์ เรียกว่าเป็นของดีของวิเศษของพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ นั่นก็คือ พระรูปหล่อหรือว่ารูปเหมือนองค์จิ๋วของท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อจ้อยจันทสุวัณโณ พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ แห่งวัดศรีอุทุมพรเมืองนครสวรรค์นั่นเองนะครับผม เมื่อเอ่ยนามถึงท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อจ้อยจันทสุวัณโณ เทพเจ้าแห่งเมืองสีแคว หรือว่าเป็นพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ ที่กราบได้สนิทใจรูปหนึ่ง องค์ หลวงพ่อจ้อยนั้นสมัยองค์ท่านยัง ทรงธาตุทรงขันธ์อยู่นั้น เป็นที่กราบไหว้สักการะบูชา เรียกว่ากราบได้อย่างสนิทใจรูปหนึ่งของศรัทธาญาติโยมไม่ว่าจะเป็นทางใกล้หรือว่าทางไกลนี่แหละครับผม บุญญาบารมีขององค์หลวงพ่อนั้นขจรไกลไปทุกทั่วสารทิศ แล้วก็ข้อวัดปฏิบัติหรือว่าจริยธรรมขององค์หลวงพ่อจ้อยนั้น ท่านเป็น พระสมถะ ท่านไม่ค่อยจะ อยากจะให้ใครรู้จักองค์ท่าน เรียกว่าในทางอภินิหารมากมายนัก ทั้งๆที่องค์หลวงพ่อนั้น เป็นพระผู้ที่เรียกว่ามีอภินิหารเป็นที่ประจักษ์ใจของลูกหลานศรัทธาญาติโยม ทุกทั่วสารทิศเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับผม องค์หลวงพ่อจ้อยนั้นองค์ท่านนั้น เป็นชาวอำเภอทับทันเมืองอุทัยธานี มาแต่กำเนิดนั่นเอง หลวงพ่อได้เกิดในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก นี่แหละครับผม เป็นชาวอำเภอทับทันเมืองอุทัยธานีนั่นเอง ครั้นต่อมาก็ได้มาอยู่ที่ เมืองนครสวรรค์นี่แหละครับผม หลวงพ่อจ้อยท่านได้อุปสมบทบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ท่านบวชเป็นพระที่วัดดอนหวาย อำเภอทับทัน เมืองอุทัยธานีนั่นเองนะครับผม ได้ฉายาทางพระพุทธศาสนาว่าจันทสุวัณโณ ซึ่งแปลว่าผู้มีผิวพรรณ งามดัง พระจันทร์นั่นเองนะครับผม องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อจ้อยเมื่อได้บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้ว ด้วยความเป็นผู้ที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียน นักธรรมตรีโทเอกนี่แหละครับผม องค์ท่านนั้น ได้การเวลาต่อมา ท่านได้เข้าสู่กรุงเทพมหานคร หรือว่าเมืองจังหวัดพระนครในสมัยนั้น องค์หลวงพ่อจ้อยท่านไปเรียน พระอภิธรรมที่วัด มหาธาตุ แล้วก็ไปเรียนอภิธรรม แล้วก็วิปัสสนากรรมฐานทั้งที่วัดมหาธาตุ แล้วก็ที่วัดระฆังโฆสิตารามนี่แหละครับผม ซึ่งในห้วงช่วงเวลาที่องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อจ้อย ท่านเข้าสู่จังหวัดพระนครเพื่อเรียนพระอภิธรรม แล้วก็วิปัสสนากรรมฐาน ที่วัดพระเชตุพน แล้วก็วัดระฆังโฆสิตาราม ก็ตรง ประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด วัดระฆังโฆสิตารามในห้วงช่วงเวลานั้น องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่นาควัดระฆัง ท่านดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส ก็ได้เรียนอภิธรรม แล้วก็วิปัสสนากรรมฐานควบคู่ไปด้วยนั่นเองนะครับผม จนกระทั่งเวลาระยะหนึ่ง ก็หลายปีพอสมควรนั่นเอง ครั้นการเวลาต่อมา องค์หลวงพ่อนั้นด้วยความที่เป็นผู้ที่มีจิตใจฝักใฝ่ทางด้านธุดงคกรรมฐาน จึงได้ออกธุดงค์ ปลีกวิเวกไปตามป่าเขาลำเนาไพรขึ้นไปทางภาคเหนือนู้นนั่นแหละครับผม สมัยนั้น ภาคเหนือก็ดี จะอุดมไปด้วยป่ารกชัดเป็นป่าทึบนี่แหละครับผม องค์ท่านนั้นทุเดียวธุดงค์ปลีกวิเวก เรียกว่า ลุกขมูล อาศัยปักกรดอยู่ตามโคนต้นไม้ใหญ่ ตามป่ารกชัดนี่แหละครับผม แล้วก็อย่างที่เคยกราบเรียนว่าป่าสมัยก่อนนั้นเป็นป่าจริงๆ แสงพระอาทิตย์นี้ไม่สามารถจะลอด ผ่านใบไม้ลงมาได้นั่นเอง พื้นก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยใบไม้แห้งนี่แหละครับผม บรรดาตัวทากที่คอยจะกัดกินเลือดของนายพรานหรือว่าภูตผีปีศาจก็ยังดุร้าย สัตว์ร้ายเสือหมีช้าง งูเห่างูจงอางก็ยังอุดมสมบูรณ์ในป่าดงดิบนั้น ไข้ป่าก็ยังรุนแรง องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อจ้อยนั้น ท่านออกธุดงคกรรมฐานอยู่จนกระทั่งได้ระยะเวลาพอสมควรแล้ว ท่านจึงธุดงค์ย้อนกลับลงมาทางภาคกลางเนี่ยแหละครับผม เมื่อมาถึงภาคกลาง ด้วยความที่เป็นผู้ที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียน องค์หลวงพ่อจ้อยก็ได้ถวายตัวเป็นลูกศิษย์ ท่านเจ้าประคุณหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพเมืองนครสวรรค์นี่แหละครับผม ได้รับการถ่ายทอด พุทธคมพุทธเวทจากองค์ท่านเจ้าประคุณหลวงพ่อเดิม เมืองนครสวรรค์นั่นเอง ต่อจากนั้นท่านก็ธุดงค์ลงไปถึงเมืองกรุงเก่าหรือว่า อยุธยานั่นเอง ก็ได้ถวายตัวเป็นลูกศิษย์ท่านเจ้าประคุณหลวงพ่อจง พระอริยสงฆ์แห่งวัดหน้าต่างนอกเมืองอยุธยานั่นเองนะครับผม จากนั้นองค์หลวงพ่อจ้อยก็ยังได้ถวายตัวเป็นลูกศิษย์ท่านเจ้าประคุณหลวง ปู่ฉาบวัดคลองจันทร์เมืองชัยนาทนี่แหละครับผม ท่านธุดงค์ลงไปถึงเมืองนครปฐม ก็ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้พุทธคมพุทธเวทกับองค์ท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อเงินเทพเจ้าแห่งวัดดอนยายหอมเมืองนครปฐมในยุคนั้นสมัยนั้นด้วยนั่นเอง จนกระทั่งกาลเวลาผ่านมาถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อจ้อยนั้นท่านได้รับการอาราธนานิมนต์จากพี่น้องเอ่อชาว วัด ศรีอุทุมพรนี่แหละครับผมเมืองนครสวรรค์ให้มาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสจะได้เป็นศูนย์รวมจิตใจ จะได้เป็นร่มโพล่มไทรของพี่น้องชาวศรีอุทุมพร แห่งเมืองนครสวรรค์ต่อไปนั่นเองนะครับผม ดังนั้นเมื่อองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อจ้อยท่านได้บรรดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดศรีอุทุมพรอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ท่านก็มีภาระหน้าที่ ทั้งทางโลกและทางธรรม ท่านได้สร้างประโยชน์พัฒนาวัดศรีอุทุมพรแห่งนี้ให้เจริญรุ่งเรืองตลอดกระทั่งพี่น้อง ชาวศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ได้อาศัยบุญญาบารมี ถนนหนทางบ่อน้ำโรงร่ำโรงเรียนการศึกษาทั้งพระเณรทั้งปริยัติธรรมทั้งวิปัสสนากรรมฐาน ได้รับการพัฒนาขึ้นด้วยบารมีองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อจ้อยนี่แหละครับผม เรียกว่าอานุภาพของพระศาสนา อานุภาพของพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์นี้ นำความร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรือง มาสู่ชาวพี่น้องเอ่อวัดศรีอุทุมพร อำเภอเมืองนครสวรรค์เป็นอย่างยิ่งนั่นเองนะครับผม วัตถุมงคลทิพย์ขององค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อจ้อยจันทสุวัณโณ พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์แห่งวัดศรีอุทุมพรเมืองนครสวรรค์นี้ องค์ท่านนั้นได้ปลุกเสก โดยองค์ท่านเพียงรูปเดียวนี่แหละครับผม ซึ่ง ตามแบบฉบับของโบราณโบราณท่านกล่าวเอาไว้ว่าชาติเสือไม่ต้องขอเนื้อใครกินนั่นเอง ท่านปลุกเสกวัตถุมงคลทิพย์ขององค์ท่านด้วยองค์ของท่านเอง นะครับผม เพื่อจะได้นำปัจจัย มาก่อสร้างถาวรวัตถุ ในวัดของท่าน ท่าน ท่านทำถนนหนทาง ขุดบ่อน้ำ สร้างอ่างเก็บน้ำ สร้างสะพานคอนกรีตเสริมเหล็ก สร้างอาคารเรียน สร้างหอสมุด แล้วก็ศาลาการประเรียน เรียกว่า ศรัทธาญาติโยมทั้ง พระภิกษุสงฆ์สามเณร ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันนั่นเองนะครับผม วัตถุมงคลทิพย์ของท่านนั้น ล้วนแต่มีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ถึงขนาดเล่าลือว่า มีคนป่วยลูกป่วย อยู่อีกจังหวัดหนึ่งไปขอบารมีของหลวงพ่อจ้อยให้ช่วยด้วย เพราะเกรงว่าลูกชายของตนซึ่งป่วยหนักอยู่ที่โรงพยาบาลนั้น จะ ได้รับทุกขเวทนาองค์หลวงพ่อซึ่งอยู่นครสวรรค์ในห้วงช่วงเวลานั้นท่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็จะ ช่วยรักษาให้ ครั้นบิดามารดาของผู้ป่วยกลับไปถึงจังหวัดที่ลูกชายอยู่โรงพยาบาล บรรดาแพทย์หมอ ก็ได้กล่าวกับผู้ปกครองที่มาดูแลอาการป่วยของลูกชายตนเองว่าเมื่อสักครู่นี้มีพระภิกษุสงฆ์ ได้มาเยี่ยมอาการของ ลูกชายที่ป่วยนี้ อ้าวโยมพ่อโยมแม่ก็แปลกใจว่าหลวงปู่มาจากไหนก็เลยเอารูปภาพแล้วก็ วัตถุมงคลพระเครื่อง มีเชือกห้อยอยู่ ให้แพทย์ให้หมอเหล่านั้นได้ชมว่าเป็นหลวงปู่องค์นี้หรือไม่ พอแพทย์แพทย์หมอได้เห็นนั้นก็ตอดเงางึกงึกใช่แล้วพระรูปนี้แหละที่มาเยี่ยมเมื่อสักครู่นี้ เอาละครับผม อันนี้หมายถึงเป็นที่ฮือฮา นะครับผมแล้วเด็กชาย ผู้ป่วยนั้นก็ดีวันดีคืนนั่นเองนะครับผม อันนี้เป็นเหตุการณ์หนึ่งเป็นความเชื่อถือส่วนบุคคลนั่นเองนอกนั้นเมตตาแคล้วคลาดคงกระพัน โชคลาภเจริญรุ่งเรือง เรียกว่ามีแด่ผู้ที่กราบไหว้สักการะบูชาแล้วก็มีวัตถุมงคลทิพย์ขององค์ท่านอยู่ด้วยนั่นเองเป็นเหตุอัศจรรย์ใจยิ่งนักนะครับผม สำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้เป็นรูปเหมือนจิ๋ว ที่เรียกว่าจิ๋วเพราะว่าเล็กมากนั่นเอง เหมาะสำหรับ เด็กสุภาพสตรีสุภาพบุรุษเอาไปเข้าชุดเล็กหรือไปเลี่ยมเล็กๆเอาประดิษฐานสร้อยด้านหลังท้ายทอยเรียกว่าสิงซ่อนเล็บก็ได้ เด็กแขวนได้ผู้ใหญ่แขวนดีสุภาพสตรีแขวนก็สวยสดงดงามเนื้อสุกปรัง ทองฝาบาทนี่แหละครับผมทุกวันนี้ก็จะหาได้ ยากแล้ว วัตถุมงคลรุ่นนี้สร้างปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหกปีนี้หกหก การเวลาผ่านมาถึงยี่สิบปีแล้วนะครับผม วันคืนไม่คอยท่าการเวลาไม่เคยคอยใคร เวลาคือชีวิตเวลากลืนกินสรรพสัตว์ดังที่นักปราชญ์ท่านกล่าวเอาไว้นั่นเอง วัตถุมงคลทิพย์รุ่นนี้ เป็นรุ่นที่ฉลองอายุเก้าสิบเอ็ดปีขององค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อจ้อย พระอริยสงฆ์แห่งวัดศรีอุทุมพรอำเภอเมืองนครสวรรค์นั่นเองนะครับผม รูปหล่อจิ๋วบรรจุอยู่ใน กล่องพลาสติก ข้างในนั้นเป็นกำมะหยี่ฟองน้ำสีแดงสดใส รูปหล่อเนื้อทองทิพย์นี้ประดิษฐานอยู่ภายในกำมะหยี่สีแดงนะครับผม ฝากล่องนั้นมีมุมซ้ายมือแล้วก็มุมขวามือเหล่านั้นจะเป็นลวดลายไทยลงทอง ถัดมานั้นเป็นนามหลวงพ่อเป็นตัวหนังสือไทยโค้งลงทอง หลวงพ่อจ้อยจันทสุวัณโณล่ะครับผม ถัดลงมานั้นจะเป็น คำว่าคุ้มภัย แล้วก็พรอันประเสริฐขององค์หลวงพ่อรวยนั่นเองเนี่ยแหละครับผมลูกหลานของท่านนั้น จะได้ไม่ยากไม่จน กินอิ่มนอนอุ่นรวยนั่นเองนะครับผม ครบรอบเก้าสิบเอ็ดปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเป็นเลขไทยลงทองเรียบง่ายแต่ก็สวยสดงดงามชัดเจนดีนะครับผม เมื่อเราเปรียบเทียบไซส์หรือว่าขนาดกับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ก็จะเห็นว่ารูปหล่อจิ๋วจิ๋วสมชื่อนี่แหละครับผม อย่างที่กล่าวเรียนว่าเด็กแขวนได้ผู้ใหญ่แขวนดีสุภาพสตรีสตรีแขวนก็สวยสดงดงาม สุภาพบุรุษก็จะเป็นนำเข้าชุดเล็กก็ได้นะครับผมหรือจะไปเลี่ยมแล้วก็แขวนไว้ที่สร้อยด้านท้ายทอยด้านหลังเรียกว่าสิงซ่อนเล็บก็ได้นะครับผม ด้านใต้ฐานนั้นก็จะมีการต่อโค้ดนี่แหละครับผม กำกับอยู่ที่ใต้ฐานนั่นเอง ด้านหน้าองค์หลวงพ่อนั้นจะมีเครื่องหมายโค้ดกำกับอยู่แล้วครับผมคมชัดลึกนั่นเอง ท่านจะเห็นสีทองสุกปรังดุจทองคำ เป็นสีธาตุทองนั้นเป็นธาตุของความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยนั่นเอง หลวงพ่อจ้อย คมชัดลึกที่ฐานด้านหน้านะครับผม องค์ท่านนั้นประดิษฐาน เราจะเห็นว่าองค์ท่านนั้นจีวรเส้นสายต่างๆมีมิติมุมมอง ใบหน้าของท่านนั้นเหมือนมีชีวิตจิตใจ ท่านคอยดูแลลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมของท่านนั่นแหละครับผม ถึงแม้ว่าการเวลาจะผ่านมาถึง ยี่สิบ ปีแล้ว ถ้าเราอนุรักษ์วัตถุมงคลที่ที่เรามีอยู่นั้น อยู่ในกล่องอยู่ในเลี่ยมนั่นแหละครับผม แม้ว่าเราจะนำองค์พระไปเลี่ยม กล่องบรรจุพระก็เก็บรักษาให้ดีนะครับผม เป็นประวัติศาสตร์ตกไปถึงรุ่นลูก รุ่นลูกหลานเลนหล่อนนู่นแหละครับผม เรียกว่าครบเครื่อง อนุชนคนรุ่นต่อๆไปจะได้เห็นว่าโอ้กล่องก็ยังอยู่ ใบกำกับก็มีนะครับผม ซองก็ยังอยู่อย่างนี้เป็นต้นนะครับผม เมื่อเราเปิดกล่องบรรจุพระออกมานะครับผม ก็จะเห็นว่าองค์หลวงพ่อนั้นจิ๋วสมชื่อนั่นเองใบหน้าแววตาอย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่า เหมือนมีชีวิตจิตใจนี่แหละครับผมเพราะว่าถ้าเรานำไปเลี่ยม ก็จะขยายปีกออกมานะครับผม อีกสักนิดหนึ่งก็เรียกว่าจะไม่ถึงกับจิ๋วเกินไปนั่นเอง จิ๋วแต่แจ๋วเนี่ยแหละครับผม บุญญาบารมีขององค์ท่านนั้น เป็นเนื้อนาบุญของโลกที่กราบได้สนิทใจยิ่งนักนะครับผม องค์ท่านนั้นวัตถุมงคลทิพย์ของท่านอย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่าท่านจะปลุกเสกขององค์ท่านเอง เหมือนโบราณโบราณนั่นแหละครับผม เส้นเกศาด้านหลังถ้าท่านก็ยังละเอียดยิบนะครับผม จีวร เส้นสายลายเส้นมีมิติให้เราได้เห็นได้ชมนั่นเอง องค์ท่านหลวงปู่นั้นได้ละสังขารปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยห้าสิบ สิริอายุได้ เก้าสิบสี่ ปีแล้วครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ได้มีเมตตาธรรม ได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้า สำหรับบางท่านที่คิดว่าจะมีเมตตาธรรม และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณญาติธรรมบางท่านเป็นกรณีพิเศษที่ท่านกล่าวว่า ไม่ได้กดข้ามโฆษณานั่นเอง ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นกรณีพิเศษด้วยนั่นเองนะครับผม ชมภาพขยายจะชัดเจนกว่านั่นเองนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมีอิทธิบารมีบุญญาบารมีแห่งองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อจ้อยจันทสุวัณโณ หากแม้นว่าองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อได้ทราบโดยญาณวิถีอันใด ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระรัศมีแผ่พระกระแสจิตแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข จำเริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใด ขอจงได้สมความมุ่งมาปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสาย ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอกราบอาราธนานิมนต์อานุภาพบุญญาบารมีองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อจ้อยจันทสุวัณโณ ขอได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเถิน สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจังไรจงมลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชคมีลาภ มีเมตตามหานิยมตลอดสายโดยทั่วหน้ากันเถิน ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ